เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2567 รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรม และพิธีพระราชทานเพลิงศพ แก่ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษาเป็นกรณีพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2566 เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตา และไว้อาลัยแด่ผู้อุทิศร่างกายเพื่อการศึกษา หรืออาจารย์ใหญ่ของนิสิตแพทย์ โดยมีคณาจารย์ แพทย์ นิสิตแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และญาติของอาจารย์ใหญ่เข้าร่วมพิธี และโดยก่อนหน้านี้ได้จัดพิธีบวงสรวง บรรจุร่าง และขอขมาผู้อุทิศร่างกาย อาจารย์ใหญ่จำนวน 250 ร่าง อาจารย์ใหญ่คือร่างกายของมนุษย์ ผู้ซึ่งแสดงเจตจำนงไว้อย่างชัดเจน ในการบริจาคร่างกายเป็นกายวิทยาทานก่อนเสียชีวิต เพื่อให้นิสิตแพทย์ได้ใช้ร่างกายในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งถือเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีที่สุดที่ไม่สามารถจะหาสื่อการสอนใดๆมาทดแทนได้ เนื่องจากเป็นการศึกษาจากของจริง ซึ่งสามารถเรียนรู้จากการปฏิบัติและประสบการณ์จริงจากร่างกายของอาจารย์ใหญ่โดยตรง เพราะนอกจากการเรียนรู้ในภาคทฤษฎี โดยการอ่านตำราและเข้าฟังการบรรยายของอาจารย์ในห้องเรียนแล้ว ยังจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ภาคปฏิบัติจากร่างกายมนุษย์จริง ผ่านการชำแหละ และศึกษาโครงสร้างที่สลับซับซ้อนอย่างละเอียดของมนุษย์ และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ต่อลมหายใจให้ผู้ป่วยในอนาคต ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสร้างกุศล โดยบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชี กองทุนสภากาชาดไทยเพื่อการบริจาค เลขที่บัญชี 045-2-88000-6 เพื่อสมทบเงินฝากเพื่อพัฒนาอาจารย์ใหญ่ หมายเลขบัญชี 4300071 และบัญชีมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เลขที่บัญชี 045-2-02069-8